ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รู้ตัวแล้วสาวบ้านเล็กคือใคร เต๋าเปิดข้อมูลเพิ่ม คู่รักสามีเอียงซ้าย รู้แล้วสาวบ้านเล็กคือใคร ใช่คนในวงการ ยังคงเป็นข่าวเมาส์ซุบซิบของคนวงการบันเทิงที่ชาวเน็ตตามเผือก ตามส่อง ให้ความสนใจไม่น้อย สำหรับกรณีสามีดาราสาวท่านหนึ่ง ซุ่มมีบ้านเล็กบ้านน้อย หลงจนกระทั่งคอยส่งคนไปรับส่ง ขณะที่เพจจับโป๊ะดารา ก็ได้ใบ้เพิ่มว่า ป้าข้างบ้านแอบบอก คู่รักดารา ผัวเอียงซ้าย ไม่ใช่ปอกอ แต่เป็นคนที่ชอบบินไปต่างประเทศบ่อยๆ วิแฮชแท็กหนาวแสงนีออน ล่าสุดเต๋าทีวีพูนักข่าวคนบันเทิง ก็ได้เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่าคำว่าเอียงซ้ายไม่ได้เกี่ยวกับเพลง แต่เป็นภาษากระเทยที่เกี่ยวกับเรื่องเพศ พอดีมีแหล่งข่าวโทรมาหา เลยได้รู้ว่าเป็นใคร คนนี้เป็นผัวนางเอก น้องคนนี้เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยไหนแล้ว เขาเที่ยวอาบอบนวด เที่ยวเล้า เลี้ยงเด็ก แถวมหาวิทยาลัย ลูกสาวฉันโดนเลี้ยง ไม่รู้กี่คน เรื่องจริง ถามว่าเมียจับได้ไหม กับข่าวอักษรย่อ เต๋าบอกว่าเมียเขารู้ เมียไม่ว่า เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ เขาอนุญาตแล้ว เขารู้ว่าผัวเป็นอย่างนี้ ผัวเขาเป็นนักเที่ยวราตรี ผู้ชายอยู่ในบ้านก็ผัวเรา ออกนอกบ้านก็เป็นผัวคนอื่น ส่วนประเด็นที่ว่าผู้หญิงที่ไปรับส่ง เขาบอกว่าเป็นดาราหน้าใหม่ สาวสวยมาก เต๋าตอบว่าไม่ใช่ดารา เป็นคนปกติ เขาชอบนักศึกษา เด็กเล้า นั่งดื่ม พริตตี้สวยๆ สมัยก่อนเขาเคยดูแลเพื่อนของลูกสาวแม่ ที่มหาวิทยาลัยชื่อดัง ย่านชานเมือง เลี้ยงดูอยู่ เรื่องปกติของคนรวย แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดตามรับตามส่งขนาดนั้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ